สี่เริ่มค่ะ
อ่ะเป็นไงคะเชฟต้น
ครับ
เล่าถึงวันนี้ว่าเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงบ้างกับที่มาที่ไปของแฟนมีตวันนี้
ก็แฟนมีตของผม หันไปดูชื่อก่อน
เออ
<laughs> ก็ชื่อเชฟต้นโอมากาเสะนะครับ จะเป็นธีมญี่ปุ่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยได้ไอเดียมาจากโอมากาเสะนี่แหละ เวลาแบบเราจะไปกินโอมากาเสะใช่ไหมเราก็ต้องกินเป็นคำๆแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรเรามา
ต้นถอยไปได้มาเออ
ให้อะไรเรามาถูกไหมครับ เราก็ เหมือนกับเป็น feel แบบว่าสุ่มอะครับว่าแบบเอ้ยคำนี้จะได้อะไร มันก็เหมือนกับว่าเราจะทำอะไรในโชว์นี้และโชว์หน้าจะเป็นอะไร ทุกคนก็จะคอยลุ้นว่าแบบแล้วแต่เชฟเชฟจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
การเตรียมตัวก็จะมีทั้งแบบฝึกร้องเพลง มีเต้นมี แบบ ทุกอย่างครับ
อืม
ประมาณนี้
จริงๆอะไรถนัดที่สุดสำหรับเชฟ
ผมเหรอครับจริงๆแล้วผมเนี่ย เล่นกีตาร์มาก่อนครับแล้วก็จะจะถนัดหน่อยเวลาเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราร้องเนี่ยเราก็จะร้องอยู่คนเดียวที่บ้านอะไรเงี้ยส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยเอ่อมาต้องมาโชว์ใครอะไรเราก็จะมีความชิลๆหน่อยแต่พอต้องมาโชว์คนอื่นเนี่ยเราก็จะมีความตื่นเต้น
อืม
ก็จะแบบต้องซ้อมหน่อย
ความ อืมความมั่นใจของเราพี่ต้นวันนี้ เต็มร้อยเลยไหมหรือเกินไป
วันนี้อะครับ
การที่ซ้อมหนักหน่วงมาก
ก็ซ้อมซ้อมเนี่ยก็รู้สึกว่า มันซ้อมยังไงก็มันไม่เต็มร้อย <laughs> มันต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบมันก็พอใจในระดับหนึ่งเช่นแบบอ่ะแปดสิบเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีความพร้อมแล้วเราซ้อมมาเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เราก็ยังกังวลนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าในสุดวันนี้มาถึงก็ต้องมั่นใจก็เต็มที่ไปเลย
ที่ผ่านมาที่มันกังวลมันกังวลในเรื่อง part ไหน
ส่วนมากก็จะเป็น part แบบ เอ่อการแบบ ร้องนิดหน่อยอะไรบางคีย์บางโน้ตหรือว่ามันก็จะมีแบบเวลาเราต้องเล่นดนตรีคู่กับร้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ่ะต้องแยกประสาทอ่ะมีเต้นด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบพยายามโฟกัสหลายๆอย่างไม่ได้โฟกัสแค่แบบอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีความกังวลว่าเอ๊ะจะหลุดไหมหรืออะไรเงี้ยยิ่งแบบมีวงดนตรีมาด้วยมีคนร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบอืม
อืมส่วนผสมดูเยอะเนอะเครื่องปรุงเยอะนะ
ใช่มันก็มีหลายอย่างมาก
เมเมนูไหนเด็ดสุดคะ
เออ
<laughs> เมนูไหนอะครับ จริงๆผมคิดว่า ต้องเมนูแรกครับมันจะเป็น feel แบบ appetizer อย่างเช่นแบบว่าก่อนเราจะกินทุกอย่างเนี่ยเราต้องกินอะไรที่มันแบบ เปิดต่อมรับรสของเราเลยรู้สึกว่าเมนูนี้แหละที่จะต้องเอาคนอยู่เอาคนดูให้อยู่ครับ
อืมแล้วจริงๆอันไหนที่เรารู้สึกว่าถนัดที่สุดขึ้นปุ๊บทำได้เลย
ก็คงเป็นร้องเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมเตรียมตัวนานมะกับ
คิดว่า
วันเนี้ยก่อนถึงวันเนี้ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ก็คือหลังจากสอบเสร็จ
เดือนหนึ่ง
ใช่ไหม
อ๋อผมจบแล้ว <laughs> ก็คือเตรียมตัวใช่เหมือนพอเรารู้ว่าเอ้ยเราต้องมี
อ๋อจบแล้วก็คือเตรียมตัวมาเลย
fan meeting ละแล้วเราก็จะเริ่มคิดแล้วเอ้ยเราต้องหาเพลงอะไรบ้างเราต้องแบบทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สารภาพเลยว่าเรื่องเต้นเนี่ยเราเพิ่งมาแบบสี่ สี่ห้าวันสุดท้าย
อืมอืมอืม
ที่แบบเพิ่งหาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเชฟนำเสนออะไรบ้างมันฟุ้งไหมกับครั้งแรกของเราที่แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่
อา มีมีครับแรกๆมันจะฟุ้งมากว่าเฮ้ยเราอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยมันก็จะดูมีความแบบเฮ้ยสะเปะสะปะนิดหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบเสิร์ฟให้คนดูให้หมดในเต็มที่ในส่วนที่เราแบบทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอะไรก็แบบใส่มาเลย งานหน้าก็ไม่รู้มีอีกไหมเอางานนี้ก่อน
ไม่มีไม่เหลือแล้วเหรอ เออ
<laughs> เอางานนี้ให้หมดก่อน
จริงๆมันเครียดกับการซ้อมมาที่มันต้องทำให้ได้ที่มันจะต้องทำให้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
นิดหนึ่งครับแต่ผมรู้สึกว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกว่าปล่อยไปเลยอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรปล่อยไปเลยเราเราเต็มที่แล้วเราก็แค่ยึดสิ่งที่เราซ้อมมาก็พออย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อย The show must go on
อืมอันนี้กี่ชั่วโมง
อันนี้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งได้ครับ
เอาอยู่มะ
ต้องเอาให้อยู่ครับ
เอาอยู่
ต้องเขาอยู่
<laughs> มันก็จะมีแบบว่าเล่นเกมด้วยคุยกับแฟนคลับด้วยแล้วก็จะมีหลายๆอย่างครับ
อืมตื่นเต้นมากหลายคนรู้สึกว่าเขารอมานานในที่สุดก็แบบว่า
ได้มาแล้วใช่ไหมตอนแรกก็รู้สึกคิดคิดว่าน่าจะตื่นเต้นกว่านี้แต่พอแบบว่าได้เจอเขามันรู้สึกแบบอบอุ่นมากกว่ามันก็เป็นฟีลแบบว่าทำให้เรา
อืม
relax ได้นิดหนึ่ง
อืมแขกเซอร์ไพรส์
ครับ
แขกพิเศษอะไรอย่างนี้
มีไหม
มีครับมีแน่นอนมีหลายคนเลยแต่เรายังบอกไม่ได้ครับว่าใคร
ครับ
คือพี่เหมือนพี่ไม่รู้เลยใช่ไหม
หรือ เออ
พี่ไม่รู้เลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้แน่ครับ
อืม
เออ
<laughs>
จริงๆมีเตรียมโชว์ไว้ไหมถ้าต้องแขกพิเศษคนนี้มา
นะ
มีมีก็ก็คือเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าแบบมีใครจะมาร่วมโชว์กับเราบ้างเราก็จะคิดว่าเฮ้ยได้ไหมเพลงนี้อันนี้ได้ไหมเราเราก็จะแบบว่าถามดูว่าเขาได้ไหมเขาก็โอเคมาเลยก็
อืม
อ่า
อืม
จัดมา
อืม
อืม
แขกพิเศษคนนี้ต้องคิดค่าตัวไหม
ไม่คิดครับไม่มีใครคิดเลยครับผม
อืม
อืม
แล้วเราจ่ายเป็นเราจะ
เขาพร้อมที่จะมาเต็มที่กับงานเรามาก
อืมแล้วเราจ่ายเป็นอะไรให้เขา
ต้องขอบคุณ
เราได้เวลา
ผมก็ให้เป็นงานหน้าผมไปไปงานเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ๆเขาก็แบบว่าเออแบบ เขาเรียกอะไรก็มาแบบเหมือนเราไปๆมาๆแบบว่าเขาเรียกอะไรช่วยๆกันในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าผลัดกันไปผลัดกันมา
ต้นพูดเหมือนงานบุญเลยเนอะ
อืม
<chuckles> อ้าวเราก็เคยไปทำบุญ <laughs> ใช่
เหมือนเขาก็ให้กำลังใจเราตั้งแต่แบบซ้อมเลยเนาะ
ฮัลโหล
ใช่ๆครับ
แขกพิเศษคนนี้
อันนี้คือใครครับผมพูดพูดขนาด
อ่าแขก
พี่พูด
นี้แล้ว
พิเศษ
ได้เหรอ
พูดพูดได้ไหมล่ะ
พูดได้ไหมคะ
<laughs>
เออ
ฮัลโหล
อ่ะแขกพิเศษคนนี้เนาะต้น
ครับแขกพิเศษคนนี้มีหลายคนนะครับ
เออ
ไม่ใช่คนเดียว
เออ
อืม
อ่ะพูดถึงวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสำหรับเราปีนี้มันพิเศษแค่ไหน
โอ้โฮ <tsk> ผมรู้สึกว่า เอาจริงวันนี้พิเศษกว่าวันเกิดอีกครับรู้สึกว่าวันเกิดปเมื่อวานเนี่ยของตัวเองต้องบอกว่าเราเกิดวันที่ยี่สิบสองครับไม่ใช่วันที่ยี่สิบสามแล้วก็วันที่ยี่สิบสองเมื่อวานคือมันเป็นฟีลแบบว่าเราก็เตรียมตัวซ้อมทุกอย่างคือเราไม่ได้สนใจแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบวันเกิดอะไรของตัวเองขนาดนั้นเลยมันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่เราต้องเตรียมงานเพื่อจะแบบว่ามาจัดงานคอนเสิร์ตวันเกิดของตัวเองจริงๆก็เลยรู้สึกว่า คือเราก็แบบว่าได้คำอวยพรมาอะไรเงี้ยเราก็รับรู้รับรู้แต่หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าโฟกัสอะไรตรงนั้นมากในปีนี้เพราะว่าเราจะมาโฟกัสในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ามันเป็นปีวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาน่ะ
ใช่เพราะว่าปกติวันเกิดผมไม่ค่อยอะไรมากผมก็ชิลๆปกติแบบว่ามันก็เหมือนวันปกติทั่วไปของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอปีนี้มันก็เหมือนแบบ <tsk> ต้องต้องจัด <chuckles>
อื มจริงๆมีซื้อของขวัญวันเกิดตัวเองอะไรยังไงปะ
ไม่ค่อยครับปกติเราจะไม่ค่อยให้อะไรกับตัวเองเท่าไร
อืม
มันเหมือนกับว่าอยากอยากได้อะไรตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยแบบไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแฟนๆเขา
อืม แฟนๆคลับก็ทำเหมือนโปรเจกต์พิเศษให้พี่ต้นเยอะเลย
อ๋อแต่ ใช่แต่แฟนคลับเขาทำให้ยิ่งใหญ่มากคือบางทีผมแบบไม่เคยทำอะไรแบบนั้นพอได้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะติดนะ <laughs> แบบว่าไหนที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ไม่ได้เหรอจากนี้แต่ว่าจริงๆผมอะรู้สึกว่าแบบว่าเราก็ขอบคุณเขานะที่เขาแบบให้ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เออ
ที่จริงมันกดดันมาด้วยความที่เขาส่งความรักมาเยอะๆ
ผมไม่ไม่ได้มองว่ามันกดดันรู้สึกว่ามันแบบเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกห่วงใยอะไรอย่างงี้มากกว่าที่แบบว่าเขาให้เรามาอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่าแค่เราเห็นเรารับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาให้มาเขาก็ happy แล้วครับ
เราจะดูแลยังไงกับตรงนี้
อ๋อดูแลยังไงเราก็ keep อย่างงี้ไปเรื่อยๆครับเหมือนกับว่าพอเรามีวันเกิดเราก็แบบว่าอะจัดคอนเสิร์ตมาหรือว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อแฟนคลับสักหน่อยแบบแฟนคลับจัดงานอะไรตรงแบบว่า project อะไรเราก็แบบไปร่วมไปจอยอะไรกับเขาแค่นี้ผมว่ามันก็เป็นวันเกิดที่พิเศษทั้งผมแล้วก็แฟนคลับ
อืม อืมอ่านอกจากแฟนคลับแฟนคลับแล้วคนพิเศษพิเศษก็อวยพรเนาะ
ครับผม
มาถึงพี่ยุ่นน่ะนะ
เออเอ้ยไม่ได้
เขาให้อะไร
<laughs>
พี่เลยเออเขาให้อะไร
เราเขาให้อะไรเรา
ตอนนี้เขาน่าจะอุบไว้อยู่ครับผม
พี่ต้น
เออเรามีเกริ่นๆได้ไหมรีคง request ไปก่อนหน้านี้
กับ เออ
Request ไม่มีครับพอดีแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอยากได้อะไรอะไรมาก
ก็คือไม่เอาใช่ไหม
ก็คือไม่
อาถ้าถ้าได้ก็ดี <laughs>
ต้น
เออนั่นน่ะสิเอ
น่าเกลียดนะลูก
<laughs>
อ
เออ
คือจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างนั้นเท่าไร
ลองไปเปรยไปก่อนลองพูดมาก่อนว่า
เออลองไปเกริ่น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 
โอ๊ยอ๋อ
อะไรที่เรากำลังขาดหรืออะไรที่เรากำลังอยากได้
เออ
จริงๆผมไม่ได้อันนั้นขนาดนั้น <chuckles>
ลองคิดบางคิดว่าเออสิ่งเนี้ยเออถ้ามันได้มามัน
เออ
เฮ้ย
รู้สึกมันเติมเต็มในช่วงเวลานี้
มัน happy มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
นู่นเหมือนกูอยากจะได้เองเลย
เออนั่นน่ะสิ
เออ
<laughs>
ยังไงเนี่ยต้นลองพูดให้พี่ฟังสิ
เออ
คือผมก็แค่รู้สึกว่าแบบว่าคือถ้าสมมุติว่าเขาอยากให้อะไรก็ให้เขาให้ดีกว่าแล้วแล้วแล้วเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรเนี่ยผมก็ก็ก็รู้สึกว่าถ้าอยากเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็ต้องแบบไปสืบมาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหมายความแบบนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคืออุ๊ยขอโทษครับ
อื ม อืมอืมอืม
นั่นน่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเรา
เออถือไว้เลยถือไว้เลย
วางก็ได้มันก็ได้ยินเสียงวางก็ได้ต้นเดี๋ยวมือเราไม่ไปเออวาง
วางไว้เลยเออ
ได้ครับ
งั้นอ่ะมือเราต่ออ่ะ
อันนี้คือโอเค
อ่ะ
ก็คือต่อยังไงดีครับ
ต่อว่าเออให้เขาไปสืบมาเอง
เออ
ใช่ๆก็ให้เขาไปสืบมาเองเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันจะเซอร์ไพรส์มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกประทับใจคือถ้าสมมุติว่าแบบเหมือนผมไปบอกอะไรเงี้ยก็จะเป็นฟีลแบบว่าเหมือนเราบังคับเขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
แต่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ
อ๋อเออ
แต่เราไม่สบายใจอะสิพี่
เออ
คืออยากโฟกัสว่าให้เขาแบบรู้ใจเราอะไรอย่างนี้เหรอต้น
ใช่ ใช่คือรู้สึกว่าอะไรก็ได้อะครับหมายถึงว่าถ้าเขาแบบให้มาแล้วก็โอเคครับคือไม่ได้แบบโฟกัสว่าแบบเฮ้ยทุกคนต้องให้นู้นให้นี่หรือใครต้องให้อะไรแต่รู้สึกว่าคือแค่เขาให้อะไรมาเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วครับ
อื
อืม
ม
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องที่เราเรื่องที่เราไปพูดในไลฟ์สองคนพี่ยุ่นก็ตอบมาเยอะแล้วเราจะตอบยังไงบ้าง
เออ
เรื่องไลฟ์อะไรครับพี่
เรื่องเป็นแฟนกันนะลูก
เป็นแฟนกัน
อ๋อเฮ้ยเรื่องนี้ผมก็ได้ยินมานานแต่ว่าผมยังไม่ได้ออกงานไง
นี่ไงพี่ถึงได้พี่ถึงต้องมาได้ยินจาก
<laughs>
พี่ถึงต้องเออมาถามต้นวันนี้
ปากเราเอง ดูพี่จริงจังมะเออ
ผมก็เห็นพี่ยุ่นมาสัมภาษณ์ผมก็นั่งดูอยู่แบบ
เออ
เออ
โอ้โฮ
ย้อนกลับไปวันนั้น
โดนโดนถามกันหนักหน่วงมาก
เออย้อนกลับไปวันนั้น moment มันเกิดอะไรขึ้น
วันไหนนะครับ
วันที่มันอยู่ในไลฟ์อะที่มีคนเด้งเข้ามา
วันที่ไลฟ์ไลฟ์เออ
อ๋อไอ้นั้นไลฟ์ที่พี่ยุ่นขายไลฟ์ของพี่ยุ่นเปล่าครับ
ถามขึ้นมา ที่เราไลฟ์คู่กันไงของพี่แอนนาปะ
อ๋อ
ของพี่แอนนาด้วยแล้วก็พี่ยุ่นก็มาไลฟ์เดี่ยวด้วย
เออ อืม
เออ
อ๋อเขาถามว่าอะไรนะ
เขาถามว่าเป็นแฟนกันไหมคะแล้วก็เราสองคนก็ดู
เป็นแฟนกันใช่ไหม
อ๋อ
เคอะเขิน
อืม
อ๋อใช่ๆตอนแรกอะผมก็แบบว่าเฮ้ยเจอคำถามเจอเจอคำไม่หมายถึงว่าเจอคำถามนี้อีกแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยเขินอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเฮ้ย
ไลฟ์เดียวกันปะเนี่ย เออ
ถ้าสมมุติว่าเจอคำถามนี้เนี่ยแบบว่าบางทีเขาเรียกอะไรนะเราก็จะเป็นฟีลแบบว่า เฮ้ยยังไงดีนะอะไรงี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟีลแบบว่าคือคำถามแบบนี้แบบทุกคนก็ถามใช่ไหมครับเออผมก็แบบว่า
ช็อต feel มาช็อต feel มาตอนนั้น
พี่ <laughs> แบบว่าพี่ยุ่นเปิดตัวโอ้โฮแล้วพี่ยุ่นไม่เขินเลยเหรออะไรอย่างงี้พี่ยุ่นเขาบอกอาพี่ก็เหมือนกับว่าตอบแบบว่าเออบางทีเราก็แบบว่าสนิทกันครับแล้วก็แบบว่าทำงานร่วมกันมาบ่อยเราก็เลยมีความแบบสนิทกันมากแบบว่าฟีลแบบว่าทำงานมาบ่อยเขาอาจจะติดจากในซีรีส์มาหรือเปล่าใครจะไปรู้นะอาใช่
อืม
อืมอืม
ไหม ก็เขาจะแบบเป็นฟีลแบบเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราสนิทกันจริงครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็น partner ที่ดีทำงานกันมาแบบว่า หลายงานแล้วแล้วก็น่าจะทำงานต่อไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
แต่ในไลฟ์เราดูเคอะเขินนะเราดูตอบไม่ถูกนะ
เขินอยู่แล้วครับผมก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเราก็แบบว่ารู้รู้ใจกันอะแล้วก็แบบว่าพอแบบมีคนมาถามเราก็จะเฮ้ย
เออ
ยังไงดีอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าวันนี้พี่ถามท่านนะรู้ใจกันมากแค่ไหน
ผมว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องงานอะพี่พี่ยุ่นเขาจะรู้อะคือเรื่องส่วนตัวเราเราก็คุยกันปกติแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเขาจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องไหนเขาต้องช่วยผมเรื่องไหนผมต้องช่วยเขาหรือว่าเรื่องไหนคือแบบว่าเหมือนกับอาสมมุติว่าผมใส่คอนแท็กต์ตลอดใช่ไหมพี่ยุ่นเขาก็จะแบบสายตาสั้นเขาจะไม่ค่อยชอบใส่แว่นอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยต้นๆพี่ยุ่นอะต้นๆอ่านอันนี้ให้พี่ด้วยนะหลังๆผมก็รู้แล้วพี่ยุ่นพูดแบบว่าเออผมก็อาอ่านแทนให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมคือเป็นดวงตานำทางให้เขาเหรอ
เราจะ ใช่ครับ
อืมแล้วทำไมเขาไม่ใส่คอนแทคเลนส์อ่ะ
เออ
เขาเหมือนเขาชินเขาชิน
เอ
อื
แล้วยังเขินอยู่ไหมถ้ามีคนจะมาเม้นถามตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เขินเขินอยู่แล้ว
ก็คือมันยังเป็นไวรัลที่ถามตลอดใช่ไหม
ใช่คือผมรู้สึกว่าบางทีแบบว่า ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับมันเป็น moment นะพี่เข้าใจไหมเหมือนว่าเอ้ยเราแสดงซีรีส์ด้วยกันแล้วแบบเอ้ยพอเรามาถามมาถามแบบเรื่องแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น feel แบบ นิดนึง
ก็คือขอบคุณคนที่เขาอิน
ใช่ใช่ขอบคุณคนที่เขาอินครับผมรู้สึกว่าเราเราเราเหมือนกับมากมากกว่าคำว่าแบบเพื่อนร่วมงานก็คือเป็น
อืม
feel แบบว่าเราแบบว่าเข้าใจไหมแบบว่า
อ่ะยังไงนิยามออกมาลูก
อ่า
มันคือนิยามใหม่ครับที่ผมตั้งให้ก็คือ
ว่า
มากกว่าเพื่อนร่วมงาน
อ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะ ยังไงต่อ
นั่นแหละครับ
เออ
ก็หมายถึงว่าแบบเราแบบว่าทำงานร่วมกันมาจนแบบว่าเรียกว่าแบบว่าสนิทกันมาก
เออ
อืม
อ่ะแล้วหลังจากนี้ต้องทำงานด้วยกันอีกมันจะเริ่มโปรเจกต์เมื่อไหร่
ทำทำงานด้วยกันอีก
เพราะว่ายุ่นบอกให้มาถามต้นบ้างเพราะยุ่นโดนหลายงานแล้ว
เออ
โปรเจกต์ไหนอ๋อ
โปรอ้าวโปรเจกต์ไหนโอ้ยยุ่นโปรเจกต์ที่มันจะต้องเออที่มันจะมีภาคต่อไง
โปรเจกต์ โปรเจกต์เออ อี พีพิเศษอะลูก
อ๋ออันนี้ถาม ถามถามพี่ยุ่น <laughs> ก็คือเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรนะครับหมายถึงว่าโปรเจกต์อื่นนะผมผมไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นั้นเขาเขาจะกำลังดำเนินการอยู่หรืออะไรแต่ว่า
เออเออ
มันอาจจะมีงานคู่งานอื่นๆที่ผมจะทำร่วมกับพี่ยุ่นแน่นอนครับ
อืมมีน้ำย่อยมามีออเดิร์ฟให้พี่ดูฟังมา พี่พาดหัวไม่ถูก
โอ๊ย พลาดหัวไม่ถูก
เออว่าว่าอะไรที่จะต้องร่วมงานกันอีก
เอออะไรเออ
<laughs> เออขอคิดก่อนนะครับตอนนี้มีงาน
ขอคิดหรือว่าอยากจะพูดแล้วว่า
อาจจะมีงานของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
อ่าเพราะว่าพี่พี่โตเอ้ยพี่ยุ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานคู่กับเรา
อ่าใช่คือจริงๆแล้วน่าจะมีสักแบบ งานงานถึงสองงานนะครับหลังจากนี้ที่ที่ตอนนี้ที่แบบพอทราบทราบมานะครับ
อืม อืมอืมแล้วอย่างซีรีส์อ่ะไอ้ที่มันต้องเป็นภาคต่อเนี้ย มันมันจะต้องรู้สึกไงพอไปทำมันต้อง continue character ต่อมันเราพร้อมมะ
อ๋อถ้าคราวนี้แบบพร้อมพร้อมครับรู้สึกว่าเหมือนกับมันจูนแป๊บเดียวครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราได้คุยกับพี่ยุ่นมาตลอดอะไรเงี้ยเหมือนกับพอเขาเรียกอะไรเข้าบทอะไรเงี้ยมันก็จะแบบลื้อกันไม่ไม่นานนะไม่นาน
ก็คือคิดกันได้เลย
ใช่
สุดท้ายแล้วอยากขอบคุณ
คลิกคลิกคลิก
อืมจ้ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอยากขอบคุณแฟนคลับที่เขายังติดตามนะวันนี้แม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่เขาก็ยังแบบให้การสนับสนุนเรา
เฮ้ยขอบคุณมากครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าแบบว่า คือเหมือนกับว่าตอนแรกเราคิดว่าซีรีส์เราจบแบบเราจะหายไปแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังแบบมีคนที่ชอบแล้วก็รักที่แบบว่ายังติดตามเรามาตลอดก็เลยแบบว่า ประทับใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่ ติดตามผมมาตลอดแล้วก็ติดตามทั้งแบบทั้งซีรีส์ทั้งพี่ยุ่นทั้งคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็อาจจะเจอคนอื่นๆในงานนี้ด้วยก็ได้ที่เขามาร่วมงานก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมงาน
เหลืออีกนิดเดียวจะบอกนะแขกรับเชิญมีใครบ้างเนี่ย
โอ้ยเยอะแยะครับผม
อืมสองชั่วโมงมันพอเหรอ
เออ
พอ
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นเราจะเล่นกี่นาทีของเราอะ
ถ้าเยอะกว่านี้ผมให้พี่มาร้องด้วยคน <laughs> อ้าวพี่เต้นได้เหรอ
พี่เต้นได้เดี๋ยวพี่จะเต้นกับเออเต้นกับต้น
เออเต้นกับ
เออเพราะต้นต้องเต้นกับยุ่นใช่ไหม
ว่า
เออ
วันนี้เขามาได้เหรอครับ
อุ้ย
<laughs>
เราไม่เนียนเลยเราเลิกลากมากอ่ะ
เออต้นเออ
โอเคขอบคุณครับ
พี่ต้นเรื่องละโอเค
ขอบคุณครับ